สวัสดีครับ ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านตังฟูพารวยครับ เป็นสูตรง่ายๆครับผมหวยลาวครับใครๆก็คำนวณได้ครับผมลองคำนวณดูคร่าวๆแล้วนะครับผมมีโอกาสเข้าสูงมากเลยครับโดยการคำนวณสูตรนี้นะครับผมจะใช้คู่กับการรูด19 ประตูครับเพื่อจะเพิ่มโอกาสของเรานะครับผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างย้อนหลังนะครับมา 5 รางวัลครับ จะเป็นของวันที่ 22 ครับ เดือน 7 26 ครับ เดือน 7 29 เดือน 7 วันที่ 2 เดือน 8 ครับ แล้วก็ล่าสุดวันที่ 5 เดือน 8 ครับผม เพื่อจะมาคำนวณหาสูตรของวันที่ 9 เดือน 8 คือวันนี้นะครับครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม เริ่มตั้งแต่ชุดแรกนะครับ วันที่ 22 เดือน 7 ครับผม รางวัล 3 ตัวจะเป็น 164 นะครับ รางวัล 2 ตัวจะเป็น 64 ครับผม ส่วนนี้นะครับไม่ยากครับจะใช้เลขท้ายครับของเลข 3 ตัวนะครับ แล้วก็เลขหน้านะครับของเลข 2 ตัวครับผม คือ 4 ครับ 4 กับ 6 ครับผมมาบวกกันครับ4บวก6นะครับจะเป็น 10 ครับผมเราจะไม่ใช้เลขข้างหน้านะครับ เราจะใช้เลขข้างหลังแทนนะครับผมคือเลข0นะครับแล้วก็บวกเพิ่มอีก 1 ครับผมเป็น 0 กับ 1 นะครับแล้วเราจะใช้เลข 2 ตัวนี้นะครับมารูด19 ประตูกันครับผม เราได้ 0 กับ 1 รูด19 ประตูแล้วนะครับแล้วเรามาตรวจผลรางวัลนะครับ เอาละครับแล้วเรามาดูผลรางวัลของวันที่ 26 เดือน 7 นะครับผม รางวัล 3 ตัวนะครับจะเป็น 509 ครับผม 2 ตัวจะเป็น 09 ครับ โอเคครับเช่นเดิมนะครับแล้วก็ใช้เลขท้ายนะครับของ 3 ตัวครับ มาบวกกับเลขหน้าครับของ 2 ตัวครับผม คือ9บวก0ครับ9บวก0ได้9นะครับผมแล้วเพิ่มไปอีก1ครับเป็น 10 ครับ แต่ 10 เราจะไม่ใช้1นะครับเราจะใช้เลขท้ายครับคือ0ครับ ผลที่ได้นะครับจะเป็น 90 ครับผมแล้วเรามาใช้ 90 นะครับรูด19 ประตูครับ โอเคครับ เมื่อได้ 90 รูด19 ประตูแล้วนะครับเรามาดูผลรางวัลถัดไปกันครับคือวันที่ 29 เดือน 7 ครับผมผลรางวัลของวันที่ 29 เดือน 7 นะครับจะเป็น 569 ครับกับ 69 ครับ เอาครับเรามาคำนวณต่อเลยนะครับผมเราจะใช้ผลรางวัลของวันที่ 29 ตั้งนะครับ คือ 569 ครับกับ 69 ครับผม เป็น 9 บวกกับ 6 ครับ 9 บวกกับ 6 เป็น 15 ครับตัด 1 ทิ้งไปครับผมเหลือ 5 นะครับ นำ5บวกเพิ่มอีก 1 ครับเป็น 6 ครับผมแล้วเราจะใช้ 5 กับ 6 รูด19 ประตูครับ โอเคครับเรามาดูผลรางวัลถัดไปกันนะครับผมวันที่ 2 สิงหาครับ โอเค 6 เข้านะครับผม สูตรเรายังวิ่งอยู่นะครับผมยังไม่คลาดนะครับ ตั้งต่อไปครับผมเราจะนำผลรางวัลของวันที่ 2 เดือน 8 นะครับ มาตั้งกันอีกรอบครับ คือ 569 กับ 69 ครับ9บวก6เป็น 15 นะครับผมตัด 1 ทิ้งไปครับเช่นเดิมครับแล้วบวกเพิ่มอีก 1 ครับเป็น 6 ครับเราจะใช้ 5 กับ 6 ครับในการรูด19 ประตูครับผม แล้วเรามาดูผลรางวัลวันที่ 5 กันนะครับ ผลรางวัล 3 ตัวครับ 654 ครับผม 2 ตัวจะเป็น 54 ครับ เข้านะครับ ยังไหลอยู่ครับผม โอเคครับ แปลว่าสูตรนี้ใช้ได้ครับ แล้วเราจะใช้สูตรนี้นะครับ มาคำนวณในการหาผลรางวัลของวันที่ 9 ครับผม คือวันนี้นะครับ เราจะใช้ผลรางวัลของวันที่ 5 ตั้งนะครับ คือ 654 ครับผม กับ 54 ครับ4บวก5นะครับ เป็น 9 ครับ 9บวกเพิ่มอีก 1 เป็น 10 ครับผม ตัด 1 ทิ้งไปครับ เหลือ 0 ครับ เป็น 90 นะครับ เราจะใช้ 90 นะครับ รูด 19 ประตูนะครับผม แล้วเรามาลองดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับ 90 เราจะเข้าหรือเปล่าครับ โอเคครับ หากใครไม่เข้าใจนะครับ วิธีการซื้อรูด 19 ประตูนะครับ ผมมีตัวอย่างแนะนำมาด้านล่างนะครับผมจะรูด 8 นะครับ ให้ดูเข้าใจง่ายๆกันเลยนะครับผม และหากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดซับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้บ้านตังฟูพารวยต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ